เมื่อกว่า 6,000 ปีที่แล้วในยุคที่สังคมมนุษย์เพิ่งเริ่มต้นทำการเกษตร ผู้คนได้ร่วมกันสร้างสรรค์โครงสร้างหินขนาดมหึมา หรือที่เรียกกันว่าเมกะลิธขึ้นมา โดยปราศจากบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษร สิ่งก่อสร้างเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อศรัทธา และแนวคิดเชิงสัญลักษณ์ของมนุษย์ในยุคนั้น แม้เรื่องราวที่แท้จริงจะเลือนหายไปพร้อมกับผู้สร้าง แต่ในปัจจุบันนักโบราณคดียังคงพยายามไขปริศนานี้อย่างไม่ลดละ นี่คือหนึ่งในปริศนาสำคัญทางโบราณคดีของยุคหินใหม่ที่สร้างความฉงนสนเท่ห์มานานหลายศตวรรษ ก้อนหินกว่า 3,000 ก้อนถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบบนเนินกว้างทางตอนใต้ของแคว้น Brittany ประเทศฝรั่งเศส โดยที่ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าใครคือผู้สร้าง และพวกเขาสร้างมันขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ใด ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนร่วมสำรวจแนวหินโบราณคาร์นัค กลุ่มหินเรียงที่อาจเก่าแก่ที่สุดในยุโรป พร้อมติดตามเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ การสำรวจขุดค้นและงานวิจัยล่าสุดที่กำลังจะเปิดเผยความลับนับพันปีของอนุสรณ์สถานแห่งนี้ ณ ชายฝั่งทางตอนใต้ของแคว้น Brittany ประเทศฝรั่งเศส ที่นี่มีโครงสร้างหินโบราณซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์ถึง 1,000 ปี และมีความแตกต่างจากอนุสรณ์สถานหินแห่งอื่นๆ ที่มักเรียงตัวเป็นวงกลม นี่คือแหล่งโบราณคดีเมกะลิธที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป โครงสร้างส่วนใหญ่สร้างจากหินแกรนิตในท้องถิ่น มีรูปทรงตามธรรมชาติโดยไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติม ขนาดของหินมีความหลากหลาย ตั้งแต่ความสูงเพียงครึ่งเมตร ไปจนถึงกว่า 7 เมตร และมีน้ำหนักหลายตัน ตำนานพื้นถิ่นเล่าขานว่าแท่งหินเหล่านี้คือเหล่าทหารโรมันที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินโดยเมอร์ลิน พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานกษัตริย์อาร์เธอร์ พวกเขาถูกแช่แข็งให้อยู่ในท่าเดินทัพเป็นแถว กลายเป็นแนวหินที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามแม้ตำนานจะชวนให้จินตนาการแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์กลับบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไป ผลการตรวจสอบด้วยวิธีคาร์บอนกัมมันตรังสียืนยันว่าแนวหินคาร์นัคบางส่วนมีอายุระหว่าง 4,600 ถึง 3,400 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งหมายความว่ามันถูกสร้างขึ้นก่อนอาณาจักรโรมจะถือกำเนิดหลายพันปี ข้อมูลนี้จึงหักล้างตำนานดังกล่าว และทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้กับนักโบราณคดีว่าใครคือผู้สร้างแนวหินมหึมานี้ และพวกเขาสร้างมันขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใด ในยุคที่สังคมมนุษย์นั้นยังเป็นเพียงเกษตรกรยุคแรกเริ่ม กลุ่มหินหลักของคาร์นัคประกอบไปด้วยหินราว 3,000 ก้อน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มที่เรียงตัวต่อเนื่องกัน โดยแต่ละแถวมีการไล่ขนาดของหินจากใหญ่ไปเล็ก เสมือนมีแบบแผนในการออกแบบที่ชัดเจน แนวหินทั้งหมดมีความยาวรวมประมาณ 4 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า 40 เฮกตาร์ หรือเทียบเท่าสนามฟุตบอลประมาณ 57 สนาม ทำให้ที่นี่กลายเป็นกลุ่มโบราณสถานหินตั้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในศตวรรษที่ 19 James Miln นักโบราณคดีชาวสกอตแลนด์ได้ริเริ่มการขุดค้นแนวหินคาร์นัคอย่างเป็นระบบ เขาพบว่าในอดีตหินบางก้อนถูกเคลื่อนย้ายเพื่อนำไปใช้สร้างถนน หรือแม้กระทั่งประภาคาร นอกจากนี้เขายังค้นพบเครื่องมือหิน ภาชนะ และเครื่องประดับโดยรอบ ซึ่งบ่งชี้ว่าพื้นที่นี้เคยเป็นศูนย์กลางกิจกรรมของมนุษย์มาก่อน หินที่นี่มีขนาดตั้งแต่ระดับหัวเข่าไปจนถึงความสูง 7 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 10 ตัน แม้จะเบากว่าหินบางก้อนที่สโตนเฮนจ์หรือโมอายบนเกาะอีสเตอร์ แต่ความมหัศจรรย์ของคาร์นัคอยู่ที่จำนวนและแนวการเรียงตัวที่ทอดยาวต่อเนื่องกันเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร หน้าที่ที่แท้จริงของมันยังคงเป็นปริศนา เนื่องจากถูกสร้างขึ้นโดยสังคมที่ยังไม่มีภาษาเขียน สิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบมีเพียงร่องรอยของวิถีชีวิต เช่นกองไฟโบราณ อาวุธหิน และซากที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นเบาะแสเพียงน้อยนิดที่ชี้ไปยังความเชื่อและโลกทัศน์ของผู้คนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ และนี่คือเสน่ห์อันลึกลับของคาร์นัค เรื่องราวของคาร์นัคไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ยังถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองในยุคสมัยใหม่ ในปี 1940 ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อแคว้น Brittany ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของนาซีเยอรมนี รัฐบาลนาซีได้ส่งทีมโบราณคดีเข้ามาสำรวจพื้นที่แห่งนี้ด้วยวัตถุประสงค์ทางการเมือง โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศเยอรมันในการถ่ายภาพทางอากาศ เพื่อทำแผนที่และบันทึกตำแหน่งของหินแต่ละก้อนอย่างละเอียด นักวิจัยนาซีพยายามเชื่อมโยงหินขนาดใหญ่ที่คาร์นัคเข้ากับวัฒนธรรมสแกนดิเนเวีย เพื่อสนับสนุนแนวคิดที่ว่าดินแดนแห่งนี้ควรเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรไรช์เยอรมัน การตีความทางโบราณคดีจึงถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความชอบธรรมในการรุกรานฝรั่งเศส ภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง นักวิจัยได้กลับมาตรวจสอบข้อมูลที่นาซีรวบรวมไว้และพบว่าการตีความเหล่านั้นมีเจตนาบิดเบือนและขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ Dr. Reena Perschke ได้อุทิศเวลาหลายปีเพื่อศึกษาและเผยแพร่ผลงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าโบราณคดีได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในช่วงสงครามอย่างไร ปัจจุบันข้อมูลจากช่วงเวลานี้ถูกนำมาตรวจสอบและเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานของคาร์นัค ปริศนาของคาร์นัคไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว เพราะอนุสรณ์สถานหินลักษณะเดียวกันยังพบได้ทั่วโลก เช่นสโตนเฮนจ์ในอังกฤษ กองหินคาลานิส และวงแหวนแห่งบรอดกาในสกอตแลนด์ ไปจนถึงนับตราพารายาในอียิปต์ โครงสร้างหลายแห่งถูกจัดวางให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เช่นจุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกในวันสำคัญของฤดูกาล ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้คนในยุคนั้นมีความสนใจในเรื่องพิธีกรรมและการสังเกตการณ์ท้องฟ้าคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามแม้จะมีร่องรอยเหล่านี้ วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของผู้สร้างยังคงไม่เป็นที่แน่ชัด มีเพียงสมมติฐานว่าอาจสร้างขึ้นเพื่อใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา หรือเพื่อเป็นการแสดงอำนาจทางสังคม แนวหินแต่ละแห่งยังคงส่งเสียงกระซิบจากอดีต ท้าทายให้เราจินตนาการถึงชีวิตและความคิดของผู้คนในยุคหินใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาการสำรวจแนวหินคาร์นัคได้พัฒนาจากการขุดค้นด้วยมือไปสู่การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดค่าความเข้มสนามแม่เหล็ก เรดาร์เจาะทะลุพื้นดิน หรือแม้แต่โดรนเรดาร์ซึ่งช่วยให้นักวิจัยสามารถสร้างแผนที่ใต้ดิน และทำความเข้าใจได้ว่าผู้คนในยุคหินใหม่ใช้พื้นที่แห่งนี้อย่างไร และเหตุใดจึงต้องสร้างแนวหินที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตานี้ขึ้นมา ผลการศึกษาล่าสุดจากโครงการ NEOC นำโดยนักโบราณคดี Bettina Schulz Paulsson จากมหาวิทยาลัยโกเทนเบิร์กยืนยันว่าแนวหินเรียงคาร์นัคอาจเป็นอนุสรณ์สถานหินที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป โดยยังพบร่องรอยของสุสานขนาดใหญ่และกระท่อมของนักล่าสัตว์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้มีความสำคัญและถูกใช้งานมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนถึงปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญยังคงถกเถียงกันถึงหน้าที่ของหินเหล่านี้ ข้อสันนิษฐานมีตั้งแต่การเป็นปฏิทินดาราศาสตร์ ศูนย์กลางแสวงบุญ สุสาน ไปจนถึงถนนศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีกรรม สิ่งที่ชัดเจนคือการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ต้องอาศัยแรงงานและความร่วมมือของผู้คนจำนวนมหาศาล ความยิ่งใหญ่ของมันไม่เพียงสะท้อนถึงความสามารถทางวิศวกรรม แต่ยังบอกถึงคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ที่ผู้คนในยุคนั้นยึดถือ ดังที่ชูชพอลสันได้กล่าวไว้ว่า แม้แต่ในจินตนาการที่โลดแล่นที่สุด เขาก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าหินเหล่านี้สร้างขึ้นเพื่ออะไร นี่คือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ยังคงรอคอยการค้นพบคำตอบที่แท้จริง ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงาน และในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับ จากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง อาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ คิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ